ไม่ได้บังคับนะครับ แต่เป็นการขอร้องครับ พวกเราที่มาดูวิดีโอนี้ถึงตรงนี้อยู่ จะช่วยกรุณาบอกต่อครับ การก่อตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงให้เกิดขึ้นมาในประเทศไทยของเรา การที่พวกเราบอกต่อไป บอกต่อไปตามลำดับ บางท่านอาจจะบอกต่อบ่อยๆตลอด สักวันหนึ่งจะมีการทดลองก่อตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงขึ้นมาในประเทศไทยจริงๆ ผลผลิตหลังจากที่ก่อตั้งศูนย์นี้แล้วนะครับ ญาติทั่วไทยจะสามารถหยิบไปใช้งานได้ สามารถหยิบองค์ความรู้เครื่องมือวิทยาการศิลปะต่างๆ ไปใช้ได้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตน พัฒนาพวกพ้อง พัฒนาทีมงาน พัฒนาครอบครัวหน่วยงาน สังคม มันคือการที่เราเลือกใช้ชีวิตได้ตรงจุด เราเลือกได้ครับ ไม่ใช่การบังคับนะครับ แต่เป็นการขอร้องนะครับว่าเราจะทำอะไรก็ได้หลายอย่างในชีวิต แต่การที่เราทำแล้วมันเป็นผลดี ทางที่จะเป็นผลดี ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการจะบอกได้อย่างชัดเจน การที่เราร่วมใช้งานร่วมพัฒนาศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการนี้อย่างต่อเนื่อง การยกระดับรุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่นคืออะไรครับ รถยนต์คันแรก รุ่นแรก สมาร์ทโฟน เครื่องแรก รุ่นแรก มีการยกระดับพัฒนารุ่นสู่รุ่น ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการก็จะมีการใช้งานและยกระดับพัฒนาเช่นเดียวกัน ทั้งหมดครับ มันยังไม่เกิดขึ้น แต่ความรู้สึกถึงตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเชื่อผม สามารถไปดูวิดีโอหมายเลขก่อนหน้าได้ ชื่อนี้แหละนะครับ ทีมไปกันได้ดี ทุกท่านครับ ขอสักครั้งหนึ่ง ความรู้สึกเป็นสิ่งที่ก่อตัวขึ้นมาได้ การที่ท่านกรุณารู้สึกว่าลองสักตั้ง หรือเรามาช่วยกัน ในการบอกข่าวนี้ไป เราไม่ต้องทำได้ครับ แต่จะมีญาติชาวไทยที่ทำได้ แน่นอนครับ ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวง โดยประมาณนี้เกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่เราเป็นคนไทยครับ นี่ประเทศไทยของเราเอง เรามาช่วยกันนะครับ ขอความกรุณาครับ สักครั้งหนึ่งครับ ไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการขอร้องนะครับ ไม่ต้องเชื่อผม แต่สามารถพิสูจน์ได้ ข้อเสียคือผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ทำวิดีโอไม่ดี พูดก็ไม่เก่งนะครับ แต่ขอร้องด้วยใจจริง ขอพึ่งพาการบอกต่อของญาติทั่วไทย ขอพึ่งพาความสมัครใจของพวกเราอีกหลายๆคนที่จะมารวมตัวกันมาคุยกัน เพื่อก่อตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงให้เกิดขึ้นเป็นของขวัญ ให้กับญาติพี่น้องชาวไทยทุกคน และเมื่อไปถึงจุดหนึ่งมันจะกลายเป็นของขวัญเป็นสิ่งดีๆที่พวกเราชาวไทยสามารถมอบให้กับญาติทั่วโลกขอบพระคุณจริงนะครับ ได้โปรด ไม่ได้บังคับ แต่ขอความกรุณา จากใจจริงขอบพระคุณครับ